สวัสดีจ้า เก็บมะเขือพวงมาแล้วค่ะ มาจากหลังบ้านจ้ะ วันนี้วันเสาร์นะคะ เอาไปขายตลาดนัดจ้า มาแล้วจ้า สดๆ ใหม่ๆ เลยค่ะ เอาไปแกงเขียวหวานนะคะ ทำกับข้าวไปวัดพรุ่งนี้จ้ะ วันพระ เก็บสดๆ ใหม่ๆ เลยค่ะ แก้วมังกรปีนี้ไม่ได้ทำ ไม่มีอะไรเลื่อยนะ ไม้ก็ไม่มี มันหักหมดจ้ะ สวัสดีจ้า